ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเป็นแบบผมนะครับ ที่เวลานั่งทำงานหน้าคอมนานๆเนี่ยก็จะมีอาการปวดหลังขึ้นมาได้ครับ และผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะต้องนั่งทำงานหรือว่านั่งเรียนบนโต๊ะคอมเป็นระยะเวลานานเช่นกัน ในวันนี้นะครับผมก็มีหนึ่งไอเทมเด็ดนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมีติดเก้าอี้กันเอาไว้นะครับ ซึ่งมันจะช่วยเราในเรื่องของการนั่งนะครับ ให้ถูกสรีระ ปรับเรื่ององศาในการนั่งต่างๆนะครับ เพื่อให้ตรงกับหลัก ergonomics มากที่สุดนั่นเอง กับเซตเบาะรองหลังและเบาะรองนั่งรุ่น Cloud จากแบรนด์ Chowa ครับ โดยในเซตก็จะประกอบไปด้วย เบาะรองนั่งและก็เบาะรองหลังนะครับ ที่มีการดีไซน์มาอย่างดีนะครับ ให้เข้ากับสรีระการนั่งทำงานต่างๆ เวลานั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ ให้ตรงกับหลัก ergonomics มากที่สุด วัสดุที่ใช้ทำเนี่ยก็เป็นวัสดุคุณภาพดีเลยนะครับ ภายในเนี่ยเป็น Memory Foam โดยก่อนที่ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสเปคเจาะลึกกับเซตเบาะรองนั่งเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะขอพาทุกคนเนี่ยมาดูรอบๆของตัวบริเวณกล่องหรือว่า unboxing ให้ทุกคนดูก่อนละกัน ว่าความประทับใจแรกที่ผมมีกับแบรนด์นี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยผมก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าที่ผมมองหาไอเทมเหล่านี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยครับว่าผมเนี่ยใช้เวลาในการนั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเกือบสิบชั่วโมงได้ครับในการทำงานหรือว่าเรียนนั่นเองทำให้ผมเนี่ยมีปัญหาปวดหลังเรื้อรังมาค่อนข้างนานแล้วครับซึ่งมันส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ผมก็เลยไปได้ลองสั่งเจ้าตัวเบาะรองนั่ง Cloud นะครับจากแบรนด์ Chowa นั่นเอง ซึ่งเป็นสินค้าจากเกาหลีเลยนะครับเป็นสินค้าที่ออกแบบนะครับมาเพื่อสุขภาพให้ตรงกับหลัก ergonomics นะครับเหมาะกับการช่วยในเรื่องของสุขภาพเวลาเรานั่งทำงานนานๆนะครับ โดยในส่วนของการ unbox เนี่ยเรามาเริ่มดูกันที่กล่องแรกก่อนเลยนะครับ กล่องนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องของเซตเบาะรองหลังนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Cloud Back Cushion นั่นเอง ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวกล่องเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ ผมค่อนข้างชอบดีไซน์แล้วก็สีสันที่เขาใช้มานะ โดยบริเวณรอบกล่องเนี่ยเขาก็ได้มีการใส่ส่วนประกอบต่างๆ รวมถึงฟังก์ชันของเจ้าเบาะรองหลังนะครับ ว่าสามารถช่วยอะไรได้บ้าง และก็ตัวมันเนี่ยประกอบด้วยส่วนไหนบ้างนะครับ แม้กระทั่งตอนที่ผมเปิดออกมาเนี่ยผมก็ยังค่อนข้างประทับใจนะครับ เพราะผมค่อนข้างชอบที่เขามีการเอาตัวสินค้าเนี่ยใส่ลงไปในตัวถุงที่เป็นถุงกระดาษอีกทีนึงครับในส่วนของชิ้นที่สองนะครับ อันนี้ก็คือ Cloud Seat Cushion หรือว่าเจ้าตัวเบาะรองนั่งนั่นเองครับ อันนี้ก็เช่นกันครับว่าด้านหลังเนี่ยก็มีการบอกประโยชน์แล้วก็ส่วนประกอบคร่าวๆของเบาะรองนั่งมานะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมบอกว่าผมชอบในตัวกล่องของเขามากๆก็คือเขามีการใส่ดีเทลเล็กๆลงไปภายในกล่องด้วยนะครับ โดยทั้งเจ้าเบาะพิงหลังและก็เบาะรองนั่งรุ่น Cloud นี้นะครับก็มีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์หรือว่าหลัก ergonomics นะครับเพื่อให้โค้งรับตามแนวของกระดูกสันหลังรองรับหลังส่วนบนนะครับส่วนกลางแล้วก็ส่วนล่างได้เป็นอย่างดีเหมาะกับเวลานั่งทำงานนานๆเนี่ยหลังของเราเนี่ยก็จะเข้ารูปพอดีครับทำให้เวลานั่งทำงานนานๆเนี่ยก็จะไม่มีอาการปวดหลังหรือว่าลดอาการปวดหลังที่มีอยู่แล้วลงได้ครับ รวมถึงเมื่อเรามาใช้งานนะครับ มันก็ยังช่วยปรับท่านั่งให้ถูกต้องนะครับ ทำให้นั่งหลังตรง ส่วนโค้งบริเวณหลังส่วนล่างเนี่ย ก็จะพิงเบาะด้านหลังพอดีครับ มีการโอบรับด้านข้างนะครับ บริเวณช่วงเอวเนี่ยได้อย่างพอดีเลย และก็ยังช่วยหลีกเลี่ยงการงอตัว ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของอาการปวดหลังได้นั่นเองครับ โดยวิธีการติดตั้งเบาะรองหลังเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงเอาตัวเบาะรองหลังเนี่ยไปวางบริเวณเก้าอี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวสายล็อกเนี่ยมาด้านหลังนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการเกี่ยวเอาไว้นะครับ แล้วก็ล็อกตัวคลิปล็อกเข้าไปเนี่ยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็สามารถพร้อมใช้งาน ตัวแผ่นรองหลังเนี่ยก็จะไม่เลื่อน แล้วก็ล็อกติดกับตัวเก้าอี้ไปเลยนะครับ โดยในส่วนของเบาะรองนั่งเนี่ยก็มีการดีไซน์นะครับ เพื่อรองรับส่วนขาแล้วก็ก้นของเราเนี่ยเวลานั่งลงไปนะครับ ให้มีความสบายแล้วก็ถูกหลักมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัววัสดุเนี่ยก็จะถูกคลุมด้วยผ้าครับ สามารถระบายอากาศได้ดี ไม่อับชื้นนะครับ ภายในเนี่ยเป็น memory foam ที่สามารถคืนตัวได้ไว เวลาเรานั่งนานๆเนี่ยหรือถูกกดทับนานๆนะครับ เวลาไม่ใช้งานเนี่ยตัวมันก็จะคืนตัวได้ค่อนข้างไวครับ แล้วก็เป็นรูปทรงเดิมนั่นเอง ไม่ได้เสียทรงไปแต่อย่างใด ส่วนบริเวณด้านล่างของเจ้าตัวเบาะรองนั่งเนี่ยก็จะมีตัวแผ่นยางนะครับที่เอาใช้กันลื่นได้อีกด้วย เท่ากับว่าเจ้าตัวเบาะรองนั่งเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดแค่ว่าต้องวางอยู่บนเก้าอี้ทำงานเท่านั้นนะครับ อาจจะวางอยู่บนเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้กินข้าว หรือว่าพื้นที่ส่วนต่างๆอื่นๆภายในบ้านได้เลยครับ โดยพอมีแผ่นยางกันลื่นเนี่ยตัวมันเนี่ยเวลาใช้งานนานๆก็จะไม่มีอาการลื่นไหลไปมาทำให้เวลานั่งเนี่ยเราเกิดอาการผิดท่าได้นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเจ้าตัวเบาะรองนั่งเนี่ยก็จะมีตัวซิปอยู่บริเวณด้านล่างของมันนะครับ ก็สามารถที่จะรูดซิปออก แล้วก็ทำการเปิดเจ้าตัวตะข่ายออกนะครับ เพื่อให้เห็นตัว Memory Foam ด้านใน แล้วก็ดึงตัว Memory Foam ออกมา แล้วก็สามารถเอาเข้าเครื่องซักผ้าได้ตามปกติเลยครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาพูดถึงความรู้สึกหลังการใช้งานของผมกันหน่อยละกันนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงแรกเนี่ยก็จะมีความรู้สึกแปลกๆสักหน่อยนะครับ หลังจากได้ลองใช้งานนั่นเอง เนื่องจากว่าผมเนี่ยยังไม่ชินกับพวกระยะหรือว่าร่องต่างๆที่เขาทำมานะครับ เพื่อรองรับกับสัดส่วนร่างกายของเรานั่นเอง แต่ก็ไม่ได้ฝืนอะไรมากนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเบาะรองนั่งเนี่ยมีความนุ่มครับ ทำให้นั่งสักแป๊บเดียวเนี่ยก็เข้ากับรูปร่างได้เลยนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมกลัวมากๆเลยก็คือ คิดว่าตอนแรกเนี่ยพอวางลงไปบนเก้าอี้คอมแล้วเนี่ยจะทำให้มันกินเนื้อที่บนเก้าอี้ไปครับ แต่จริงๆแล้วไม่เลยครับ ตัวเบาะเนี่ยถึงจะมีขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าเมื่อเรามาวางอยู่บนเก้าอี้แล้วเนี่ย และมีการนั่งใช้งานจริงๆเนี่ยไม่ได้มีการกินเนื้อที่เก้าอี้แต่อย่างใดเลยครับ แถมการนั่งเนี่ยก็ยังสบาย ได้รับพื้นที่ของเก้าอี้เนี่ยกลับมาใช้งานเต็มสัดส่วนนะครับ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลย เหมือนเป็นเก้าอี้ตัวเดิมนั่นแหละครับ ที่เพิ่มระยะความสูงแล้วก็ความนุ่มของพื้นที่ต่างๆเข้ามานั่นเอง ในเรื่องของการระบายอากาศหรือว่าเหงื่อนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้นั่งใช้งานมาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมก็นั่งทำงานในห้องแอร์ แต่ก็ไม่ได้มีอาการอับหรือว่าร้อนนะครับ เวลานั่งนานๆนั่นเอง ตัววัสดุเนี่ยเป็นตาข่ายนะครับ ยืดหยุ่นได้ ก็จะไม่รู้สึกคัน แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดเวลาใช้งานครับ ไม่กักฝุ่นหรือว่าเศษผงเล็กๆสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาพูดถึงเรื่องปัญหาหลักๆที่ผมเจอกันเลยดีกว่าครับ ก็คือเรื่องของอาการปวดหลัง ต้องบอกว่ามันช่วยได้จริงๆเลยนะครับ คือปกติเนี่ยผมจะนั่งทำงานได้ไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ จะเริ่มมีอาการปวดหลังบริเวณหลังส่วนล่าง แล้วก็ตรงบริเวณก้นกบมากๆแล้วครับ ชนิดว่าถ้าเกิดนั่งนานเกินสามชั่วโมงขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็จะก้มหยิบของอะไรไม่ค่อยได้เลยครับ แต่ว่าพอผมได้เซ็ตเบาะรองนั่งมาแล้วเนี่ย ก็ทำให้นั่งทำงานได้สบายมากขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าอาจจะไม่ถึงขั้นหายขาด แต่ว่ามันก็ช่วย support หลังผม แล้วก็เพิ่มระยะเวลาในการทำงานของผมให้ได้มากขึ้นได้ครับ อย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยผมก็สามารถที่จะใช้เวลาสักประมาณห้าชั่วโมงนั่งหน้าคอมเนี่ย ก็ถึงจะมีอาการปวดขึ้นมาเล็กๆน้อยๆครับ เรียกได้ว่าอาการปวดหลังของผมเนี่ยมีอาการน้อยลงมากๆแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ซึ่งจะไปเริ่มมีอาการปวดแปลบๆมากๆขึ้นเนี่ยก็ตอนนั่งสักแปดชั่วโมงขึ้นไปได้ครับ ซึ่งผมแนะนำว่านอกจากมีเซตเบาะรองนั่งแล้วก็เบาะรองหลังของ Chowa แล้วเนี่ยก็ควรที่จะมีการพักมายืดเส้นยืดสายกันบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าซื้อมาใช้งานเนี่ยก็ช่วยปรับสรีระร่างกายของเราให้ดีขึ้นได้ครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเอามาวางบนเก้าอี้นะครับ ก็ช่วยเพิ่มความนุ่ม แล้วก็การโอบรับร่างกายของเราให้มากขึ้นให้กับเก้าอี้ตัวนั้นได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจเซ็ตเบาะรองนั่งและก็เบาะรองหลังของแบรนด์ Chowa เนี่ย ผมจะให้ลิงก์ติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งสินค้าจากแบรนด์ Chowa เนี่ยก็จะมีการรับประกันความพึงพอใจถึงเจ็ดวันด้วยกันนะครับหากคุณซื้อไปแล้วก็รู้สึกไม่พอใจนะครับ ใช้งานได้ไม่คุ้มกับฟังก์ชันของมันเนี่ย ก็สามารถส่งคืนสินค้าในสภาพสมบูรณ์ได้เลยนะครับ โดยช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยก็จะมีทั้งเว็บไซต์ Facebook Shopee ของทางแบรนด์ได้เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ หรือว่าคนที่กำลังมองหาไอเทมที่ไปช่วยแก้การปวดหลังได้เนี่ย เพราะวันนี้ผมจะมีโค้ดส่วนลดมาแจกให้ทุกคนกันด้วยนะครับ เพียงแค่คุณกรอกโค้ด เอ็น ที เอส สิบ นะครับเวลาซื้อสินค้าจากแบรนด์ Chowa เนี่ยก็จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับสำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม หวังว่าไอเทมที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปแก้ปัญหาอาการปวดหลังของตัวเองได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ